วันละ 1,500 บาท โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องถ่ายคลิปวิดีโอเอง ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าสต็อกด้วยตัวเองครับ อย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับ วันนี้ยอดขายเขา 1,500 บาท ออเดอร์นี้นะครับเขาจะได้กำไรอยู่ประมาณชิ้นละ 300 บาทนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องถ่ายคลิปวิดีโอเองนะครับ หรือไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเองซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะเขาทำการ dropship ใน TikTok ครับรีวิวใจฟูนะครับ ยอดขายพี่ท่านนี้นะครับ 7 วันที่ผ่านมาครับ 7,000 กว่าบาท โดยใช้วิธีเดียวกันครับผม มีหลายคนนะครับทักมาหาคิวนะครับว่าวิธีนี้มันสามารถทำเงินได้จริงเหรอ คิวจะบอกตรงๆนะครับว่าคิวทำวิธีนี้ทุกวันสำหรับใครนะครับที่สนใจโปรเจกต์แบบนี้นะครับเรียกว่าการ dropship ใน TikTok และพี่สองท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาไม่ได้ทำเองนะครับเขาให้ทีมงานคิวเนี่ยเข้าไปสร้างและดูแลร้านค้าให้นะเหมือนวันนี้ครับคุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจาก0ไปถึง 10 คุณให้ทีมงานของคิวนะครับเริ่มจาก0ไปถึง 5 แล้วคุณเดินจาก 5 ไปถึง 10 พร้อมกับทีมงานคิวจะง่ายกว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจโปรเจกต์ตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจนะครับแล้วทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พิมพ์คำว่า VDT เพื่อรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ